ขอเก็บที่นอนก่อนนะ นะ ไปไปนั่งรอในเต็นท์ก่อนไปนั่งรอในเต็นท์ก่อนไป นะเก็บที่นอนก่อนคนสวย อ่ะรออยู่ตรงนี้แม่กิ้งขนก่อนกิ้งขนก่อนนะคะกิ้งขนก่อนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ขนน่ะ จะแบบเนี้ยค่ะเนี่ยทุกเช้า เนี่ยทุกมุม เออเห็นไหมคะ ไม่เก็บไม่ได้นะเห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ยแบบทุกที่อะค่ะทุกซอกค่ะ เออเช็ดออก แล้วก็อีกมีเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะฝากด้วยนะใครที่มาคอมเมนต์มามาทะเลาะกับแม่โอเรื่อง ขี้ตาหมาเนี่ย ว่าใช้มือแคะแล้วขี้ตาหมาเนี่ย ตาหมาจะบอดเนี่ยฝากบอกด้วยนะคะว่าคุณเป็นสัตวแพทย์เหรอคะเคยแคะขี้ตาหมาเนี่ยต่อหน้าสัตวแพทย์หลายคนแล้วนะคะไม่มีใครว่าเลยนะคะว่าห้ามแคะ แคะแล้วหมาหมาจะตาบอดนะคะอันนี้เนาะ นะแคะแบบนี้มานานแล้วเลี้ยงมาสองตัวแล้วก็หมาก็ตา ตาดีนะตาไม่บอดนะคะ <laughs> อ่ะมามากินขนมมากินขนมเห็นแล้วขัดเคืองใจ ดูไม่ได้ไม่ต้องดูนะคะเลื่อนผ่านนะคะเวลา เพจนี้ชอบแคะขี้ตาหมาค่ะมาเร็ว มาเร็วอึ๊บ ถ้ามือแม่โอไม่สะอาดเนี่ยส่วนอื่นแม่โอก็ไม่สะอาดแล้วล่ะค่ะเถอะทุกคน อ่า ไป ไปหนึ่งชิ้นก่อนกินข้าวนะคะ อ่าเคี้ยวไปแม่เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แม่เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแม่เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะคนสวยเนี่ยติดเต็มเลย อ่ะไปไปเอาไปเอาอะไรลงหรือปะเอาอะไรลงไหมคะไม่เอาอ่ะไม่เอาก็ไปไม่เอาแล้วอย่านะอย่าขับมาเอาอีกนะ อ่ะไป ไปเลยลงเลยลงเลย ไม่ต้องเลยก็พาเผิดไม่หยิบตุ๊กตาเอง ไปสิไปสิคะ อ่ะ เอาไปเอาชามมาเอาชามมาก่อน เอาชามข้าวมา เอาไปค่ะแล้วเดี๋ยวมาให้ป้าถอดเสื้อไปโลดไปโลด แฉะนิดหน่อยไปได้แฉะนิดหน่อยแฉะนิดหน่อยเดินไปได้ <laughs> อย่ามาสตอ ป้าเขาจะไปซื้อขนมให้แม่ เร็ว ชามข้าวมาเอาไปรอ เอาไปรอในครัว เออ อ้าว เดี๋ยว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 คอยก่อนสวัสดีค่ะหรือยัง เออ พาเพลิน พาเพลินใช้ พลังสองขาเกินไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวหงายท้อง เอออะไร
อ่าไม่เล่น
พอป้าเขาหยิบมาก็จะเล่น มันหยิบไม่ได้ไงมันอยู่บนหัวเต็นท์น่ะ นั่นน่ะเห็นป่ะชอบด้วยนะ แย่งดีกว่าป้าแย่งแย่งไปเลย <laughs> แย่งแย่ง แย่งไปเลย แย่งแย่งไปแย่งไป เออ มันมีเสียงด้วยนะพาเพลินตัวเนี้ย เออ
นี่แหละ
มันมีเสียงด้วย อุ้ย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 
บีบเสียงก่อนบีบเสียงก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหรออย่างนี้นี่เอง
เขามีเสียงด้วย
รู้จัก
อืม
รักยังรักยัง รักยัง กัดคอนี่กัดคอนี่นกกัดคอนี่กัดคอนก
เออ อาป้าไปอาบน้ำเลยให้ลูกเล่น
รักจุ
<laughs> กลัวแย่ <laughs> ดุนดุนใหญ่ดุนดุนนี่
โอ้โห
ต้องติดไมค์วันหลังอะ
เอารีโมทเปล่า
<laughs>
เลิกนกเลย
เลิกเลยอ่ะ
เลิกนกเลย
ไม่ไม่ไม่แม่แม่อนุมัติแม่แม่อนุมัติให้หยิบรีโมทอ่ะโน
ไม่ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เออ โยนทิ้งไปเลยแกล้งมันเออแกล้งมัน <laughs> สมน้ำหน้า แกล้งมันป้าเขาจะไปอาบน้ำแล้วลูก เออให้เขาไปอาบน้ำ
นกนู่นนกนกนู่นนกนู่น
แม่โยนไปเองแหละ ให้ป้าไปอาบน้ำไปหนูเล่นไป นั่นแหละไม่หยิบหรอกขนมอ่ะ เขาจะแย่งนกแล้วเขาแย่งนกแล้วเออ
อีกอีกอีก
เออเออ <laughs> เออ อ่ะแทะไปแทะรอปลาไป โอ้มัน อืม โอเค